สวัสดีจ้าทุกคน อุ้ง อ่ะ วันนี้ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวได้ ตามปกตินะคะ ใครอยากติดต่องานสาวน้อยก็ติดต่อได้เลยจ้ะ 0619393915 อุ้งอิงวาจาศักดิ์สิทธิ์ มันก็เป็นไปตามที่ลูกสาวพูดนะแม่รันว่านะ เออ ลูกคนที่จะพูดแล้ววาจาศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ จิตใจบริสุทธิ์นะ แล้วก็ไม่คิดร้าย ไม่คิดร้ายป้ายสีใคร เออ แล้วเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์ความคิด คิดดีทำดี อุ้งอิงเนี่ยฉายาของอุ้งอิงสาลูกสาวเราก็เรียก ว่าอุ้งอิงฉายาประกาศสิทธิ์ใช่ไหมล่ะอุ้งอิงประกาศสิทธิ์ทั้งที่ลูกสาวยังไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยว่า อุ้ง สาวน้อยเพชรแพงจะไปแสดงให้ทหารน่ะ ทหารได้ชมฟรีอ่ะ เออ เป็นไปได้ยังไงใช่ไหม ตอนนี้ลูกสาวเราไปทำบุญน่ะ ไปช่วยสมทบช่วยเหลือ FC ด้วยลูกสาวเราด้วยครอบครัวลูกสาวเราด้วยครอบครัวสาวน้อยด้วยแหละ ครอบครัวพ่อโจพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีที่เขาไปช่วยเหลือ ทหาร ตอนที่มีศึกสงครามกันน่ะ อุ๋งอิงบอกว่า อยากให้ทุกคน อยากให้ทหารทุกคนปลอดภัยเอาสติกเกอร์ ลูกสาวเอาสติกเกอร์ไปแปะท้ายรถอ่ะใช่ไหมลูกสาวพูดว่าขอให้ทหารทุกคนเดินทาง แถวหน้า เดินทางกลับมาทุกคนปลอดภัย ถ้าได้มีโอกาส อุ๋งอิงจะไปเล่นแสดงให้ฟรีอ่ะแสดง ให้ฟรีอ่ะให้ชมอ่ะ ให้กำลังใจให้ทหารแนวหน้าของไทยทุกคนได้ชมฟรีได้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงฟรีอ่ะ เฮ้ย มันก็เป็นจริงอย่างที่ลูกสาวพูดนะ เออ ใช่ไหม ทั้งที่ลูกสาวยังไม่รู้เลยว่า เออแต่ลูกสาวก็นึกอยู่ คิดอยู่ในใจนั่นแหละ อุ้งอิงก็คงคิดอยู่ในใจ อุ้งอิงคงจะจ้างเองนั่นแหละแม่รันคิดว่านะลูกสาวก็พูดว่าจะจ้าง ก็คิด ถ้าพูดออกมาแบบนี้ลูกสาวคิดจะจ้าง จะไปแสดงให้เองนั่นแหละ ให้แสดงฟรีอ่ะ ชมไม่ฟรีอ่ะ ให้ชมฟรีอ่ะแม่รันคิดแบบนี้นะ แต่บังเอิญ เขาบอกว่าเอกชนหลาย ๆ ภาคร่วมกันใช่ไหมร่วมกันจ้างสาวน้อย แล้วก็ให้ ไปแสดงให้ทหาร แนวหน้า ทหารชายแดน ได้ทุกค่าย มันตั้งสี่ค่ายใช่ไหมแถวภาคอีสานอ่ะ อีสานตอนใต้อ่ะ มีก็เล่นที่บุรีรัมย์ ถ้าจำไม่ผิดคือบุรีรัมย์ เดี๋ยวแม่รันต้องไปเช็คก่อนนะ ข้อมูลเดี๋ยวพูดผิด ไอ้แบบนี้พูดผิดไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจ้ะ เออ ต้องไปดูข่าว ขนลุกมากพ่อโจ ขนลุกมาก กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2นี่เดี๋ยว
พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ
นี่ โอ้ย มันไปได้ไง นี่ ขนลุกมากพ่อโจอุ๋งอิ๋งได้ทำการแสดงให้พี่ๆทหารได้รับชมเห็นไหมล่ะ ได้รับชม นี่ สุด เจ้านางน้อยนอกจากจะติดสติกเกอร์รูปตัวเองคุ้มครองเหล่าทหารให้ปลอดภัยแล้วยังลั่นวาจา จะมาแสดงให้ทหารชมเพื่อสร้างสุขและเป็นขวัญกำลังใจสุขจริงของจริงอนุโมทนาบุญกับเจ้านางน้อยและพ่อและก็ทุกท่าน ด้วยเห็นไหมคะเป็นเรื่องจริงนะ นี่ เดี๋ยวแม่รันจะให้ดูนี่ที่ลูกสาวไปสติกเกอร์อ่ะเห็นไหม เห็นไหม ที่ลูกสาวไปให้ขวัญกำลังใจอ่ะ นะเนี่ยเห็นไหมล่ะที่ลูกสาวไปให้กำลังใจแล้วก็ลูกสาวก็มอบสติกเกอร์ให้ นี่แล้วก็ มีที่ไหนมีเล่นที่ไหน มีเล่นที่ไหนมั่ง
บ้านแพงได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน และทุกภาคส่วนของสังคม งานนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงให้พี่ทหารชมฟรี 4 จังหวัดชายแดนอีสานใต้นะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับลุงแม็กศูนย์พัฒนากำลังกองทัพ
4 จังหวัดชายแดนภาคตอนใต้ของอีสาน
พัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2และ
กองทัพภาคที่2
ภาคที่ 2 ผลึกพลัง จัดงานฟรีคอนเสิร์ตแผ่นดินหนึ่งหัวใจ
แผ่นดินหนึ่งหัวใจ
ทหารไทยนะครับโอ้โหทุกคนเป็นชื่องานที่ดีมากๆฟังแล้วก็ขนลุกมากๆนะครับทุกคน
เป็นชื่องานที่ได้ดีมากๆน้องอุ้มบิมลงข่าว
และยังได้โพสต์ต่ออีกด้วยนะครับบอกว่าโดยคอนเสิร์ตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งหัวใจเพื่อทหารไทย
หนึ่งแผ่นดินหนึ่งหัวใจ
เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลผู้เสียสละให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ
ขนลุก ก็ขนลุกแทนนะ สุดยอดอ่ะลูกสาวอ่ะ พูดคำไหนไปคำนั้นนะทั้งๆที่ลูกสาวเราก็ไม่ทั้งๆที่อุ๋งอิงก็ อุ๋งอิงเล่นที่วัดปากแซงไม่ทำให้ผิดหวังเซลนนท์บอสโจลำเพลินโอ้สุดยอดมากเห็นไหมมีแต่ข่าวดีๆของลูกสาว แล้วก็ลูกสาวเราก็ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยนะ แล้วก็จิตตั้งจิตอธิษฐานน่ะใช่ไหมล่ะอันนี้แหละเขาเรียกของจริงของแท้วาจาประกาศสิทธิ์ก็สาธุบุญกับลูกสาวด้วยแล้วก็ดีใจกับลูกสาวแล้วก็สาธุบุญกับลูกสาวด้วยแล้วก็ดีใจกับศูนย์หน้าของสาวน้อยดีใจกับน้องโจด้วยที่มี ศูนย์หน้าของสาวน้อยอย่างลูกสาวมหาชนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ ราชินีพันล้าน ยังครองตำแหน่งสุดยอดของศิลปินแถวหน้าของเมืองไทย ยังมีข่าวกระแสต่อเนื่อง แล้วก็ช่องใหญ่ก็เอาไปลงข่าวนะคะ ช่อง Workpoint นี่ช่อง Workpoint ก็ไปลงข่าวนะคะ ที่ วานรนิวาสเจ้าของเรือนไทย100 ล้าน ก็ไปลงข่าวนะคะเอาไปลงข่าวทีวี Workpoint ก็ไปลงข่าวชื่นชมลูกสาวแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็ได้ เราก็ได้สาธุบุญกับลูกสาวเราด้วยแล้วก็ได้ ให้ขวัญเป็นกับขวัญกำลังใจ แล้วก็รอชมรอเชียร์รอดู ช่องทรบ5ช่อง5นำเสนอถ่ายทอดสดทั่วโลก ดีใจมากแล้วก็ เราก็จะติดตามเชียร์ลูกสาวตลอด ยืนหนึ่งลูกสาวเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อลูกคู่บุญคู่บารมีนะคะ ใครอยากติดต่องานสาวน้อยก็ติดต่อได้เลยค่ะได้เลยนะคะ 0619393915 จ้ะ อุ๋งอิ๋งวาจาประกาศสิทธิ์แน่นอนจะไม่งั้นคงไม่ออกหรอกค่ะ72ตรงๆ และทุกคนก็ถูกหวยรวยเบอร์กับลูกสาวเรานะ ทุกคนก็รอดูว่างวดนี้จะออกอะไร ติดตามการเคลื่อนไหวของลูกสาวได้ตลอดนะคะหวยมันจะออก แถวแถวลูกสาวนั่นแหละใกล้ๆตัวลูกสาวนั่นแหละ แต่ก็เล่นพอประมาณนะคะเสียงโชคเสียงลาภแล้วแต่บุญวาสนา แข่งบุญแข่งวาสนานะยิ่งอุ๋งอิ๋งของเรานะลูกสาวของเราเนี่ยศูนย์หน้าของสาวน้อยนี่นะ ติดตามลูกสาวให้กำลังใจแล้วก็ บุญบารมีของลูกสาวเรา อดีตชาติเขาสะสมกันมานะชาตินี้เขาก็ยิ่งมีบุญบารมี ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เจอกันพรุ่งนี้นะคะไลฟ์สดเช่นเดิมจ้ะขอบคุณนะคะ 0619393915 ติดต่อสาวน้อยได้เลยจ้าฝากดูคลิปด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า อุ้งอิ๋งวาจาประกาศสิทธิ์จ้า